สวัสดีครับ
เอาบ่อ้อยแน่ๆเจ้าสิเอาบ่
สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับก็พาคุณลุงนะครับผมมาแต่
พี่ไปหยังเดียว
หาหมอจังหวัดสุรินทร์นะครับผมไปตามไปนัดนะครับผม
ขนม
โอ้พาอยู่ที่บ้านวันนี้นะครับผมไม่
โอ้บ่ดอก
ไม่มี ไม่มีคนว่างนะครับ ช่วยงานศพหมดนะครับพ่อควรเลยรับอาสานะครับผม มา
ขี่รถขี่รถมาพี่
พาคุณลุงมาหาหมอนะครับผมก็ขากลับนะครับ เราก็ได้หาอ้อยนะครับผม ไปให้น้องพวงเงินนะครับเพราะว่าอยู่ที่บ้านพ่อควรก็ ยากกับงานศพนะครับเนาะงานศพของคุณยายนะครับผม ก็เลยไม่ค่อยได้หาหญ้านะครับพอดีก็ได้ อ้อยนะครับผม ขับรถมามาเจอ น้านะครับผมใจบุญนะครับผมได้ให้อ้อยนะครับผม เอาคะแนนแรกเอาแต่ ได้เยอะอยู่นะครับผมก็ พอประมาณนะครับจนกว่า
มันบ่กินใบบ่พ่อใหญ่
ก็จะได้อยู่ประมาณสิบกว่ามัดนะครับผม
อ้อยอยู่ไสเอ้ยสร้างอยู่ไสบ้านกับ
สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็ มาหาอ้อยไปให้น้องโพเงินนะครับแม่แม่ เพราะว่าอยู่ที่บ้านก็ ช่วยงานศพนะครับเนาะ ก็เลยมาสุรินทร์นะครับผมพา ลุงมาก็หาอ้อยไปให้น้องด้วยนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณสิบกว่ามัดนะครับ ก็ได้อยู่ จนกว่ายาจะเอายาย ไปป่านะครับผม ไปส่งสการยายก็ สงสัยจะได้หลายวันอยู่ครับเพราะว่า อ้อยก็มัด ใหญ่ลำใหญ่ด้วยนะครับ คือพอบอก ก็ขอบพระคุณแม่ๆนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้ ทีมงานน้องโพเงินได้เดินทางกลับบ้านวันนั้นนะครับ ก็ขอบพระคุณแม่ๆนะครับผม อ้อยก็ลำใหญ่ด้วยนะครับแม่แม่ ดูครับ ก็ยังเอา ขึ้นไม่หมดนะครับ เพราะว่า พ่อควรก็มากับตานะครับผม ตาก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผม วันนี้ก็เดินทางมา ห่างบ้านมาประมาณสัก สักร้อยโลนะครับผม มาแต่ตีห้านะครับผม พอดีคุณตานะครับ หมอนัดให้มาตรวจก็ พามานะครับแต่ว่า เรา กลับบ้านมามาเจออ้อยนะครับผม ดูครับก็เหลืออีกหลายมัดอยู่นะครับ ก็จะกินจนกว่า ยายนะครับผม จะ ออกป่านะครับบ้านผมเรียกว่าออกป่านะครับผม หรือว่าส่งสการยายนะครับในวันศุกร์เนาะแม่ๆครับผม เพราะว่าปกติ ก็จะส่งสการวัน พุธนะครับเนาะ แล้วก็มีชาวบ้านเสียก่อนนะครับผมเสียอีก ศพหนึ่งนะครับผม หลวงพ่อท่านเลยว่า ให้ศพ ตายหลังเนาะแม่แม่ ตายหลังนี่เผาก่อนนะครับผม ยายเลยเปลี่ยนเป็นวันศุกร์นะครับก็อยู่หลายวันอยู่นะครับ พ่อควรก็ขอบกราบขอบพระคุณแม่ๆนะครับที่ ส่งกำลังใจนะครับส่งกำลังใจให้ ทีมงานน้องนะครับผมก็ขอบพระคุณอย่างมากนะครับ ก็ขอให้แม่ๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแม่ๆคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ก็ขอให้ครูบาประกำช้างนะครับ จงปกปักรักษานะครับผมเทวดาคุ้มครองนะแม่ๆครับ ดูครับ ยังตัดให้ ยังไม่เสร็จนะครับ ดูเขา ยายแล้วก็ไปตัดให้อีกนะครับผม ดูครับ ก็มาถึงน้องแล้วครับ สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีพ่อก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน สวยสวยสวยอีกสวย สวัสดีครับก่อนเร็ว โอ้โห สงสัยอยากอ้อยแล้วครับ แม่แม่ครับผมเราก็เดินทางมาถึงที่ปลูกของน้องแล้วนะครับผม ก็ปลูก ติดบ้านพ่อคนนี้นะครับ วันนี้พ่อควรไปธุระทั้งวันนะครับผม ก็เห็น รอยหญ้าที่หลานเอามา สงสัยเอามาให้ตอนเช้านี่นะครับผมเป็นต้นกล้วยนะครับ เพราะว่าได้สั่งหลานว่าว่าพ่อควรไม่อยู่นะครับวันนี้ ให้หลานเอาต้นกล้วยมาให้กินนะครับผม ดูครับ ร่มของน้องก็ไม่ค่อยมีนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะย้ายที่นะครับผม เพราะว่าร่มไม่มีเลยครับผม เพราะว่าพ่อควรเมื่อคืนก็ตื่นมา ไป สุรินทร์ก็ตั้งแต่ตีห้านะครับผม เพราะว่าสงสัย หลาน จะเอาผูกก็ ให้บอกให้หลานผูก ให้หลานเอาผูกอยู่ที่นี่นะครับผม ดูครับ ก็ ดูน้องหมาก็ มาวันแรกวิ่งกอดน้องโพเงินเลยครับสงสัยจะดีใจน้องโพเงินก็กลัวนะครับ ปกตินี่ถูกกันนะครับไม่กลัวนะครับ เพราะว่ามาวันแรกน้องคงตกใจนะครับผมว่า มาที่ไหนนะครับผม หลานโทรไปบอกด้วยนะครับว่าน้องตอนเช้าไม่ค่อยกินน้ำครับ ก็สงสัยบรรยากาศ มันเย็นนะครับผม ถ้าเย็นๆน้องก็ไม่ค่อยกินหรอกครับผม หลานว่า ไม่ค่อยกินน้ำนะ ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าอากาศเย็นนะครับผมน้องคงยังไม่หิวนะครับผม แล้วตอนค่ำพ่อควรจะมาดูอีกครั้งนะครับผม เพราะว่าต้องเข้าไปอยู่ ในบ้านก่อนนะครับผมเข้าไปอยู่ งานศพก่อนนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับก็ให้แม่ๆ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะแม่ๆครับผม ก็ให้เงินทองไหลมาเทมาหาแม่ๆทุกคนนะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงมั่งมีสีสุขครับผม กราบขอบพระคุณครับ